สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krammy TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาลง rank นะครับ หลังจากที่มัน re-rank ผมก็ได้เพิ่งเข้ามาเล่นตาแรกเนาะ วันนี้ก็อยู่กับ Keera สาวน้อยสุดสวยสุดโหดตบได้ทุกคนนะครับ ครับเรามาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้คลิปก็ยังไม่เกิดก็ไม่มีอะไรทำก็ยืนหลบในพุ่มไม้ไปก่อน ฟาร์มไปก่อนช่วงนี้ สำหรับ Keera นะครับ เวลแรกๆมันจะยังไม่สามารถไล่ kill ได้นะครับ มันจะโหดตอนที่เราได้ไอเทมชิ้นแรกแล้วก็ไอเทมไอเทมชิ้นที่สอง ประมาณสักเลเวลเจ็ดเลเวลแปดตอนนั้นก็สามารถไล่ kill ได้สบายนะครับ บอกเลยว่า ตบได้ทุกตัวครับ แล้วก็เนื่องจาก patch นี้นะครับ ไอเทมส่วนมากพวกไอเทมดูดเลือดอย่างเช่นออมมิอาร์มหรือดาบฟาร์มแดงนะครับ มันจะถูก nerf ลงไปให้ไม่สามารถดูดเลือดจาก creep ได้ แต่ Keera เราเป็น assassin สายเวทนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีผลพร้อมทางมี skill ติดตัวด้วยครับ Keera มันสามารถดูดเลือดด้วยตัวเองครับ ดังนั้นนะครับ Keera จะถือว่า ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ถ้าหากเลเวลสูงๆขึ้นไป เพราะถ้าเราไม่กลับบ้านเราสามารถดูดเลือดจาก creep ดูดเลือดจาก creep ป่าได้ เราก็สามารถวิ่งเข้าไปเติมไฟเพื่อนได้ตลอดนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลากลับบ้าน และอีกอย่าง Keera ก็เป็นฮีโร่ที่ถือว่าตีแรงและค่อนข้างโกงด้วยนะครับ
I want a hug. I'm coming for you.
An ally has been defeated.
สวัสดีปลาไหล เอ้ยปลาไหลมันเรียกเพื่อนเอ้ยด้วงมาไงเนี่ยเอ้ยปล่อยกูไปปล่อยกูไป
A few moments later.
โอ้โหเจ็บใจมากครับปลาไหลมันเรียกเพื่อนมารุมเราไม่เป็นไรเอาใหม่
Coming for you.
สวัสดีอเลน ตายซะตายซะเจ้าอะตายซะ ไม่ตายถึกถึกแล้วเราอะ ไอ้ อ้าวปลาไหลปลาไหลมาไง อืมคิดจะมาเวทบัฟเราเหรอ นะเนี่ยเรียกเพื่อนอีกแล้วเรียกด้วงอีกแล้วมึงรอบนี้มึงไม่รอดไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่
Been defeated.
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีเลือดแค่นี้อีคิดหนี อย่าหนี ตายไปซะ
お前はもう死んでいる。
ไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ยด้วงเอ้ย
Run.
ไปไป <laughs> รอดได้ไงวะ มาแล้ว
Enemy has been
ไงอันเล่น แตกไปดิครับ
An ally has been defeated.
บอกแล้วครับ Keera ของเราถ้าหากหลังจากเลเวลเจ็ดเลเวลแปดขึ้นไป
Ultimate.
จะสามารถตบได้ทุกตัวนะครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ
Enemy has been defeated.
สามารถไล่คิวได้อย่างสบายเลย
An ally
เอาละครับ จังหวะนี้ตรงกลางเหมือนจะมีเรื่องนะครับ วิ่งมาแล้วฮึบโอ้โห เบลดัมโอ้โหฮุบได้จังหวะจริงๆนี่นี่แตกสองครับ จังหวะนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาละครับ ตอนนี้เลนล่างไม่มีใครอยู่ ตอนนี้เราก็ต้องไปเคลียร์เลนล่างหาเงินก่อนนะครับ หาตังค์เราจะได้รวยๆครับ ครับสำหรับการเล่นป่านะครับ ถ้าเรายิ่งรวยเราจะยิ่งแบกเพื่อนได้นะครับ เนื่องจากเงินเรานำแล้วไอเทมเราเยอะนะครับ ครับจังหวะนี้ดวง มืดไอ้เหี้ยโอ้โหไม่เป็นไรเอาปลาไหลก็ได้เอาปลาไหลก็ได้ รอดอีกแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าวปลาไหลไม่กลับบ้านมาตุ๋ยป้อมเราแบบนี้ก็สวยดีครับ ตาย บัตรแบดกันเลยทีเดียวรอบนี้ อ่าดูเหมือนตรงกลางจะมีคิกซี่นะครับคิกซี่อยู่คนเดียวแบบนี้ก็สวยดีครับเอ้ยเพื่อนมาซ้อน รอดตัวไปนะเจ้าคิกซี่ รอบหน้าข้าไม่ปล่อยให้เจ้ารอดแน่ ตอนนี้เราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนออกไอเทมให้ได้เยอะๆหลังจากนั้นเราก็ตบให้หมดทุกตัวเลย
Your team has destroyed a tower.
ครับจังหวะนี้เรามามังกรให้เพื่อนดีกว่า อ่า อ้าวพอเลนเรียกรวมได้ครับเพื่อนเทลก็มาแล้วได้วิ่งเข้าไปอันเลนอันเลนอยู่คนเดียวแบบนี้ก็โดนสิครับอ่าอันติเหรอเจ้าอันติเหรอตายครับ ถึงเจ้าจะอันติเจ้าก็ไม่รอดอยู่ดี dominating เลยนะครับจังหวะนี้อ่าเทลอยากได้มังกรครับเทลอยากได้มังกรปลาไหลอีกแล้ว ไม่รอดนะครับจังหวะนี้แถมได้มังกรมาด้วยเทลเรายังโหดเลยครับ คิกซี่คิกซี่คิกซี่ก็ไม่รอดบอกแล้วว่ารอบหน้าเจ้าไม่รอด มาอีกแล้วเปิด ulti มาตรงนี้ดวงคิดจะมาตุ๋ยเพื่อนเราเหรอแตกครับ อ่าคลิปล่างดันป้อมมาเคลียร์คลิปก่อน ว่างเลยนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรทำฟาร์มต่อครับ บัฟแดงตีไป ครับสำหรับไอเทมชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็น
Sorry.
Arctic Orb หรือว่าลูกแก้วของเรานั่นเองนะครับ เพื่อตอนเราเข้า fight แล้วเรากระโดดพลาดเราจะได้แข็งตัวแล้วก็เอาตัวรอดได้นะครับ ตอนนี้ว่างจัดเลยครับ ไม่มีอะไรจะทำครับ เอา Dark กันดีกว่าเพื่อน มามามา เพื่อนเราไม่มาว่ะ
Wait to see what happens next.
มาเพื่อนเพื่อนเอา Dark กันเพื่อน โอ้โห ไม่มีใครมาเลย โซโล่ก็ได้ครับ
No one can stop love.
A few moments later.
I'm coming for you.
มาแล้วจังหวะนี้ปลาไหล
Which one's the real me?
อึ๊บ ตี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 เอ้ยหนีเร็วนะเรา What? What the fuck? โอ้โหปลาไหลรอดเสยเลยโอ้ยรอดได้ไงวะเลือดเหลือนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ เพื่อนตี Dark กันเถอะเพื่อนเพื่อนเทล นี่รอบนี้เทลยิงช่วยนะครับตีตีตีอ่าด้วงมาด้วงมา นี่เอ้ยลาวิวโอ้โหมาไงเนี่ยเอ้ยไม่น่ารอดเรา มาครับจังหวะนี้ เอ้ยเอาตัวบางๆก่อนคิกซี่ก็แตก ต่อไปลาวิวลาวิวห้าวเหรอเราลาวิวห้าวเหรอแตกไปครับ จังหวะนี้ มาแล้วโอ้โหเพื่อนเราตายสองเพื่อนเราตายสอง ตายสามแล้วครับอเลนลาสับแตกเลือดนิดเดียว ดวงดวงมาดวงมากระโดดหลบอึ๊บ อึ๊บดวงดวงตาย triple kill ครับ quad kill แน่นอนยังไงก็ด้วง quad kill แน่นอนจังหวะนี้ มาจังหวะนี้ดักครับดักดักดักคนหลงครับ ดักรอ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 อ่ามีอเลนหลงมา ปึ๊บปึ๊บหลบ skill ก่อนอ่า เทลเกิดตายครับ โดนลุมอย่างนี้ยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับอเลน นะครับเรารีบทำคลิปแล้วก็รีบไปจบเกมกันเลยครับ นี่ก็สิบห้านาทีละยืนนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวเกมจะพลิกเอา
Keep an eye on Abyssal Dragon.
เอาละครับ จังหวะนี้ตรงกลางเพื่อนเราโดนลุมอยู่ วิ่ง โอ้ย เปิด ulti มาแล้ว เอ้ยวืด เอา carry ก่อนก็ได้ ตาย
Now you
มาแล้วครับอ่าโดนฮุกแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับพิกซี่ ปึ๊บเอ๊บ แตกหมดตี้ครับ
Shut down.
จบเกมได้ไหมเนี่ย จบเกมได้ไหมทันไหม
Double kill.
ไม่น่าทันนะครับ อันเลนเขาน่าจะเกิดเดี๋ยวเราทำคลิปไปเอาป้อมก่อนดีกว่า น่าจะได้ป้อมในสักสองป้อม อ่าอาเลนเกิดแล้ว ปึ๊บตีตีป้อมตีป้อมไปตีป้อมไปเฮ้ยอาเลนไม่เป็นไรนะครับ เรามีเกาะเกิด อ่า เพื่อนเรามาซ้อน ไม่รอดนะครับอาเลน
You're stronger
อ๋อตอนนี้เราเสียเกาะเกิดไปแล้ว เราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นเดซิเกอร์นะครับ เพื่อให้เราโดนตีแล้วเราเป็นอมตะช่วงหนึ่งตอนเลือดเราใกล้จะหมด อ่านะครับ ป้อมต่อไป ได้มาแล้วครับสองป้อมถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เฮ้ย โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเฮ้ย ดีนะครับ มันไม่เข้ามารอดเราต้องรอดเราต้องรอดอ้าวโง่เออเขาด่าเราหรือเปล่าครับ อ๋อ น่าจะด่าฟอร์เรนนะครับ เพราะฟอร์เรนตายเมื่อกี้
Is mine.
มาแล้วโอ้โหเพื่อนมาเวท buff เราเฉยเลย ไม่เป็นไรต้องกลับบ้านไปเติมเลือดนะครับ ฟิงถึงบ้านแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ต้องมารอเพื่อนเกิดให้ครบห้าคนก่อนแล้วเราค่อยดันจบเกมได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาทีแล้ว ทั้งทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะมีของกันเยอะแล้ว ช่วง late game เราจะเล่นแบบโซโล่ สามสี่ คนไปดันป้อมไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ครบทีมก่อน ฝ่ายตรงข้ามเงียบกันแบบนี้เหมือนเขาจะไปตี dark กันนะครับ เห็นปลาไหลวิ่งเข้าไป จังหวะนี้ต้องไปดูแล้ว เปิด ulti มา วิ่งเข้ามา เฮ้ย เอากันจริงๆครับ อยู่เยอะเลยฮึบแข็ง เฮ้ย เกือบไม่ทัน โอ้ยไม่น่ารอดนะครับเรา เอื้อ
We were made to survive.
อ่าครับ เพื่อนเราดันจบ เฮ้ย จังหวะนี้ โอ้โห เหมือนจะแย่แล้วครับทุกคน เพื่อนเราตายหมดครับ เอาไงล่ะทีนี้ ฝ่ายตรงข้ามเหลือสี่ สุดละ ฝ่ายเราเหลือเราคนเดียว โอ้โห เอาไงล่ะทีนี้ อันนี้ต้องไปเคลียร์คลิปบนก่อน อ่า เคลียร์คลิปบน เฮ้ย มาแล้วว่ะ ไม่ทัน ไม่ทัน ไปไปต้อง ต้องกลับไปกันให้เพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ รอเพื่อนเกิดครับ อ่าปลาไหล เอาเห็นเฉย เอ้ย ด้วงอยู่นิ่ง อ่า ตายไหมครับ เอาด้วงมีเกาะเกิด เอ้ย สวยแล้ว อ้าย ไม่เป็นไรครับ อ้าย ไม่น่ารอด
Adapt
มาแล้วครับทุกคน จังหวะนี้เพื่อนเราเก็บไปสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปยี่สิบนาทีนะครับ ยื้อไม่ได้แล้วครับ ต้องรีบจบแล้วครับ อ่า รอเทลกับฟอร์เรนเกิดนะครับ แล้วก็รีบทำคลิปไปดันป้อมเลย
No one can stop
ต้องเคลียร์คลิปก่อน ดันคลิปให้สูงๆเข้าไว้นะครับ พอเวลาเราดันจบเกมมันจะได้ดันง่ายๆ
Sephira is mine.
จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะโดนนะครับ เหมือนเพื่อนเราจะโดนลุม หวีไม่มีอันติด้วย วิ่งไปช่วยไม่ได้ จะไหวไหมนะเพื่อน ต้องให้ไหวนะเพื่อน ถอยเลยเพื่อน ถอยยาวเลยเพื่อน เทลกำลังวิ่งไปซ้อนครับ เทลกำลังวิ่งไป ตอนนี้เราต้องหาเลือดจากคลิปแล้วค่อยไปเติมเพื่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
เลือดเราไม่ พอ อ่ะ โอเค เพื่อนเรารอด เฮ้ย เก็บไปด้วยว่ะ เพื่อนเราเก็บไปหนึ่ง เพื่อนเราเอาด้วงไปด้วย
No one can stop love.
นะครับ เราต้องรีบหา เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามตีดาร์คครับทุกคน
Those who came between me and
โอ้ ของเราคงแย่งไม่ได้นะครับ เพื่อนเราไม่พร้อมแย่ง ก็คือจังหวะแบบนี้ถ้าเราแย่งไม่ได้ก็อย่าไปเสี่ยงแย่งเลยนะครับ ถอยดีกว่า ถอยมากันเอา เพราะว่าเรากันดีกว่าเราตายนะครับ ยังมีโอกาสที่จะพลิกเกมได้
See what happens next.
ก็ อ่า อาเลนไม่น่ารอดนะครับ ไหวไหมเพื่อน อ่า ตายแล้วครับ อาเลน จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามดันเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห ปล่อยมังกรหน้าบ้านเลยเลย คิกซี่ จังหวะนี้เราไม่น่ารอดนะครับ อุ้ย แข็ง ฮึบ ฮึบ โอ้ย หนีดิ เอ้ย รอดได้ไงวะ เฮ้ย รอดเฉยทุกคน
An enemy has been defeated.
อ่า เพื่อนเราเก็บไปสามนะ
Those who came between me and Sephira all died.
ครับ เรายังเหลืออยู่สี่ อันนี้เหมือนจะดันจบ จบเกมได้นะครับ อ่า แต่เราไม่มีแครี่ช่วยยิงป้อมให้นะครับ ไม่เป็นไร รอเทลเกิดแล้วค่อยดันใหม่นะครับ
See what happens next.
อ่า เทลบอกให้รีบจบนะครับ ทุกคนรีบจบ ได้ เทลได้ เดี๋ยวจัดให้
A few moments later.
ดักครับทุกคน <laughs> ฟอร์เรนบอกให้เราดักครับ ได้ อ่า อันเล่นแตก อ่าแล้วครับ ตอนนี้ตีคลิปดันคลิปครับ อ่า ด้วง ด้วง ด้วงโพ ด้วงโพ
I can't wait to see what happens next.
ด้วง สอยเลยเท ล เทลสอยด้วงไปแล้ว อ้าว <laughs> พูดผิดนะครับทุกคน เหมือนจะเป็นอเลสเตอร์เก็บด้วงไป อ่า ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเหลือสาม ทางเราเหลือห้า น่าจะจบเกมได้นะครับทุกคน มาแล้วครับ คลิปเริ่มดันมาแล้ว อเลสเตอร์ก็ทำคลิปด้านขวาให้ น่าจะจบได้แล้วครับทุกคน ปาเข้าไปยี่สิบสี่นาทีแล้ว อ่า มาแล้วครับ คลิปมาแล้ว สวัสดีปลาไหล เฮ้ย เราโดน โอ้โหย แตกครับ อ่า แตกอีกครับ
One can stop love.
จังหวะนี้เอ้ย
You have defeated
เหมือนจะจบจบได้ไหมอ่า เหมือนจะจบได้นะครับทุกคน
You have been defeated.
อ่า จบเกม ก็ชนะไปแล้วนะครับสำหรับตาแรกของซีซั่นนี้
It's a gift.
เอ็ม วี พี ก็เป็นของ Keera คนนี้นั่นเองนะครับ
Do you like it?
ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์ คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย